สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่คาบเรียนโจทย์การคูณทศนิยมในตอนที่สองค่ะ ตอนนี้ปุ๊กเพื่อนของเราก็กำลังจะไปให้คุณพ่อสอนเรื่องโจทย์การคูณทศนิยมอยู่พอดีเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับปุ๊กกันเลยค่ะ
ว่ายังไงจ๊ะปุ๊ก จะให้พ่อสอนเรื่องอะไรเหรอลูก
เรื่องโจทย์การคูณทศนิยมค่ะคุณพ่อ
ได้สิจ๊ะปุ๊ก ถ้าอย่างนั้นเรามาทบทวนความรู้เดิมกันสักนิดนะลูก ปุ๊กยังจำได้ไหมว่าเรื่องโจทย์การคูณทศนิยมนั้นมีวิธีหาผลคูณอยู่สามวิธี
ปุ๊กจำได้ค่ะคุณพ่อ
อ่ะ งั้นปุ๊กบอกพ่อหน่อยสิลูกว่าสามวิธีที่ว่านี้มีวิธีอะไรบ้าง
หนึ่ง ใช้การบวกทศนิยมซ้ำๆกัน สอง ใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วน และ สาม ใช้วิธีลัดค่ะคุณพ่อ ซึ่งในการหาผลคูณ เราจะเลือกวิธีใดมาใช้ก็ได้ค่ะ
ถูกต้องแล้วจ้ะปุ๊ก ถ้าปุ๊กจำได้อย่างนี้ เรามาเรียนกันเลยนะลูก สิบห้า คูณ ศูนย์จุดห้าศูนย์สอง เท่ากับเท่าไร ปุ๊กคิดว่าเราควรใช้วิธีไหนในการหาผลคูณดีจ๊ะ
ใช้การบวกทศนิยมซ้ำๆได้ไหมคะคุณพ่อ
อันที่จริงก็ใช้ได้นะจ๊ะปุ๊ก แต่เราไม่ค่อยใช้วิธีนี้จ้ะ
ทำไมล่ะคะคุณพ่อ
ก็เพราะว่าจะไม่สะดวกในการหาผลคูณไงจ๊ะ ปุ๊กอย่าลืมนะลูกว่าโจทย์ข้อนี้เป็นการคูณทศนิยมกับจำนวนนับที่มีหลายหลัก ถ้าเราใช้วิธีบวกทศนิยมซ้ำๆกัน เราก็ต้องบวกกันหลายครั้ง เท่ากับค่าของจำนวนนับ
จริงด้วยค่ะ ถ้าอย่างนั้นใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมกับเศษส่วนได้ไหมคะคุณพ่อ
ได้จ้า งั้นพ่อจะแก้โจทย์ข้อนี้ให้ปุ๊กดูก่อนนะลูก ศูนย์จุดห้าศูนย์สอง เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้คือ เศษห้าร้อยสอง ส่วน หนึ่งพัน จากนั้นนำจำนวนนับคือ สิบห้า มาคูณเศษห้าร้อยสอง ส่วน หนึ่งพัน ตามที่โจทย์กำหนด ซึ่งได้ผลคูณเท่ากับเศษ เจ็ดพั ห้าร้อยสามสิบ ส่วน หนึ่งพัน เนื่องจากผลคูณมีตัวส่วนคือ หนึ่งพัน คำตอบจึงเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง ดังนั้น สิบห้า คูณ ศูนย์จุดห้าศูนย์สอง เท่ากับ เจ็ดจุดห้าสามศูนย์ หรือ เจ็ดจุดห้าสาม จ้ะ เอาล่ะ โจทย์ข้อต่อไป พ่อจะให้ปุ๊กแก้โจทย์ด้วยตัวเองนะลูก สองร้อยยี่สิบสี่ คูณ ศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่ง เท่ากับเท่าไร ข้อนี้ปุ๊กจะแก้โจทย์วิธีไหนจ๊ะ
ข้อนี้ใช้วิธีคิดโดยใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วนค่ะ ปุ๊กจะแสดงวิธีทำให้ดูนะคะ ศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่ง เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้คือ เศษหกสิบเอ็ดส่วน หนึ่งพัน ค่ะ จากนั้นนำจำนวนนับคือ สองร้อยยี่สิบสี่ มาคูณเศษหกสิบเอ็ดส่วน หนึ่งพัน ตามที่โจทย์กำหนดซึ่งได้ผลคูณเท่ากับเศษ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบสี่ ส่วน หนึ่งพัน เนื่องจากผลคูณมีตัวส่วนคือ หนึ่งพัน คำตอบจึงเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง ดังนั้น สองร้อยยี่สิบสี่ คูณ ศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่ง เท่ากับ สิบสามจุดหกหกสี่ ค่ะคุณพ่อ
ถูกต้องจ้ะปุ๊ก ลองแก้โจทย์อีกสักข้อหนึ่งนะลูก ยี่สิบเจ็ด คูณ สองจุดสองสามห้า เท่ากับเท่าไร ข้อนี้ให้ปุ๊กแก้โจทย์โดยใช้วิธีลัดนะลูก
ค่ะคุณพ่อ จากโจทย์นำมาเขียนในแนวตั้งจะได้เป็น สองพันสองร้อยสามสิบห้า คูณ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งได้ผลคูณเท่ากับ หกหมื่นสามร้อยสี่สิบห้า ทศนิยมที่โจทย์กำหนดมีสามตำแหน่ง ดังนั้นผลคูณที่ได้ต้องเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง เพราะฉะนั้น ยี่สิบเจ็ด คูณ สองพันสองร้อยสามสิบห้า เท่ากับ หกสิบจุดสามสี่ห้า ค่ะคุณพ่อ
ถูกต้องจ้ะปุ๊ก เอาละ ตอนนี้พ่อจะให้ปุ๊กพักทานขนมก่อนนะลูก แล้วเดี๋ยวกลับมาเรียนกันต่อ
เราไปดูปุ๊กกับคุณพ่อกันต่อเลยนะคะน้องๆ
ปุ๊กดูตัวอย่างการแก้โจทย์การคูณทศนิยมข้อต่อไปเลยนะลูก ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดห้า เท่ากับเท่าไร
ข้อนี้เป็นโจทย์การคูณทศนิยมกับทศนิยมนี่คะคุณพ่อ ปุ๊กยังแก้โจทย์อย่างนี้ไม่เป็นเลยค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะปุ๊ก ถ้าอย่างนั้นพ่อจะแก้โจทย์ข้อนี้ให้ปุ๊กดูก่อนนะลูก พ่อจะหาผลคูณโดยใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วนนะ ศูนย์จุดสาม เขียนแทนด้วยเศษส่วนได้ก็คือเศษสามส่วนสิบ ศูนย์จุดห้า เขียนแทนด้วยเศษส่วนได้คือเศษห้าส่วนสิบ ดังนั้น ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดห้า ก็คือเศษสามส่วนสิบ คูณเศษห้าส่วนสิบ นำตัวเศษคูณตัวเศษและนำตัวส่วนคูณตัวส่วนตามหลักการคูณเศษส่วน จะได้เป็นเศษสามคูณห้า ส่วนสิบคูณสิบ ซึ่งได้ผลคูณเท่ากับเศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย และเนื่องจากผลคูณมีตัวส่วนคือหนึ่งร้อยคำตอบจึงเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะปุ๊ก ดังนั้น ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดห้า เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ ข้อต่อไปให้ปุ๊กแก้โจทย์เองนะ สองจุดเก้าเก้า คูณ สามจุดแปด เท่ากับเท่าไร ปุ๊กลองหาผลคูณของโจทย์ข้อนี้โดยใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วนนะลูก
สองจุดเก้าเก้า เขียนแทนด้วยเศษส่วนได้คือ เศษสองร้อยเก้าสิบเก้าส่วนหนึ่งร้อย สามจุดแปด เขียนแทนด้วยเศษส่วนได้คือ เศษสามสิบแปดส่วนสิบ ดังนั้น สองจุดเก้าเก้า คูณ สามจุดแปด ก็คือเศษสองร้อยเก้าสิบเก้าส่วนหนึ่งร้อย คูณเศษสามสิบแปดส่วนสิบ นำตัวเศษคูณตัวเศษ และนำตัวส่วนคูณตัวส่วนตามหลักการคูณเศษส่วน จะได้เป็น เศษสองร้อยเก้าสิบเก้าคูณสามสิบแปดส่วนหนึ่งร้อยคูณสิบ ซึ่งได้ผลคูณเท่ากับ เศษหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบสองส่วนหนึ่งพัน และเนื่องจากผลคูณมีตัวส่วนคือ หนึ่งพัน คำตอบจึงเป็นทศนิยมสามตำแหน่งค่ะ ดังนั้น สองจุดเก้าเก้า คูณ สามจุดแปด เท่ากับ สิบเอ็ดจุดสามหกสอง ค่ะคุณพ่อ
ถูกต้องจ้ะปุ๊ก นอกจากการพิจารณาว่าผลคูณมีตัวส่วนคือ หนึ่งพัน ต้องเป็นทศนิยมสามตำแหน่งแล้ว พ่อมีข้อสังเกตง่ายๆอีกอย่างนะจ๊ะ ข้อสังเกตว่าการคูณทศนิยมสองตำแหน่งกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ผลคูณที่ได้จะมีตำแหน่งของทศนิยมเท่ากับผลบวกของจำนวนทศนิยมที่นำมาคูณกัน หรือก็คือทศนิยมสามตำแหน่งนั่นเองจ้า งั้นปุ๊กลองแก้โจทย์ข้อนี้อีกสักข้อนะลูก สามสิบเอ็ดจุดศูนย์สอง คูณ สิบสามจุดห้า เท่ากับเท่าไหร่ มีข้อแม้ว่าโจทย์ข้อนี้ให้ปุ๊กแก้โดยใช้วิธีลัดนะครับ
ทำยังไงล่ะคะคุณพ่อ
ไม่ยากเลยจ้ะปุ๊ก การคูณทศนิยมสองตำแหน่งกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ใช้การคูณเช่นเดียวกับการคูณจำนวนนับ และใส่จุดทศนิยมที่ผลลัพธ์จำนวนตำแหน่งทศนิยมที่ผลลัพธ์เท่ากับผลบวกของจำนวนตำแหน่งทศนิยมที่นำมาคูณกัน โจทย์ข้อนี้เขียนในแนวตั้งได้คือ สามพันหนึ่งร้อยสอง คูณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซึ่งได้ผลคูณเท่ากับ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ จากโจทย์ตัวตั้งคือ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์สอง ซึ่งมีจำนวนทศนิยมสองตำแหน่ง และตัวคูณคือ สิบสามจุดห้า ซึ่งมีจำนวนทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง รวมโจทย์ข้อนี้มีตำแหน่งของทศนิยมเท่ากับสามตำแหน่ง จากข้อสังเกต ผลคูณของทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับทศนิยมสองตำแหน่ง จะมีตำแหน่งของทศนิยมเท่ากับผลบวกของจำนวนตำแหน่งทศนิยมที่นำมาคูณกัน ดังนั้นผลคูณของโจทย์ข้อนี้ต้องเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง เพราะฉะนั้น สามสิบเอ็ดจุดศูนย์สอง คูณ สิบสามจุดห้า เท่ากับ สี่ร้อยสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ดศูนย์ ทีนี้ปุ๊กเข้าใจหรือยังจ๊ะ
เข้าใจแล้วค่ะคุณพ่อ
เก่งมากจ้ะปุ๊ก งั้นเรามาทำแบบฝึกหัดทดสอบความเข้าใจกันหน่อยนะลูก
ค่ะคุณพ่อ พี่จะสรุปเนื้อหาให้น้องๆฟังอีกครั้งนะคะ การคูณทศนิยมกับจำนวนนับที่มีหลายหลัก อาจใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วน หรือใช้วิธีลัดในการหาผลคูณ แต่ไม่นิยมใช้การบวกทศนิยมซ้ำๆกัน เพราะจำนวนนับมีหลายหลักต้องบวกหลายครั้งเท่ากับค่าของจำนวนนับ จึงไม่สะดวกในการนำมาใช้เพื่อหาผลคูณค่ะ ส่วนการคูณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับทศนิยมสองตำแหน่ง อาจหาคำตอบได้โดยการนำมาคูณกัน เช่นเดียวกับการคูณจำนวนนับ แล้วใส่จุดทศนิยมที่ผลลัพธ์ โดยให้จำนวนตำแหน่งของทศนิยมที่เป็นผลลัพธ์ เท่ากับผลบวกของจำนวนตำแหน่งทศนิยมที่นำมาคูณกันค่ะกำลังสนุกกับการหาผลคูณในกิจกรรมฉายเดี่ยวเลยใช่ไหมคะน้องๆ วันนี้เวลาหมดลงอีกแล้วค่ะ น้องๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ